สำหรับวันนี้มาดูสินเชื่อดีๆ ที่มีชื่อว่า kashjoy จาก jmoney โดยเป็นสินเชื่อบุคคลที่มีวงเงินกู้สูงสุดถึง 5 เท่าของรายได้ หรือสูงสุดถึง 500,000 บาท ผ่อนชำระสบายสูงสุดถึง 60 เดือน ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยสินเชื่อส่วนบุคคล เรื่องเงินจบไวไว้ใจ kashjoy เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลที่ให้กู้ยืมโดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน แก่ลูกค้าที่ต้องการเงินสดไปใช้จ่ายเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ โดยลูกค้าสามารถเบิกถอนเงินสดไปใช้ตามจำนวนสินเชื่อที่ได้รับ โดยลูกค้าสามารถเลือกผ่อนชำระเป็นรายงวด งวดละเท่าๆกันได้สูงสุดถึง 60 เดือน โดยมีวงเงินให้สูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ หรือ 500,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคิดแบบลดต้นลดดอกหรือ Effective Rate เริ่มต้น 18% ต่อปี โอนเงินสดเข้าบัญชีที่ระบุไว้ในเอกสารการสมัคร และไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันหรือหลักประกันอีกด้วยค่ะ โดยท่านที่สนใจสามารถสมัครสินเชื่อ jmoney ได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.jmoney.co.th โดยในส่วนของคุณสมบัติผู้สมัครนั้นสำหรับพนักงานประจำต้องมีอายุ 20-55 ปีบริบูรณ์ณวันที่สมัคร มีรายได้ประจำ 15,000 บาทขึ้นไป อายุการทำงาน 6 เดือนขึ้นไป มีเบอร์โทรศัพท์พื้นฐานที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้ และมีสัญชาติไทย โดยเอกสารประกอบการสมัครนั้น ได้แก่บัตรประชาชนตัวจริงพร้อมสำเนา เอกสารแสดงรายได้คือสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือน ตัวจริงหรือสำเนา พร้อมสำเนาบัญชีเงินฝาก หรือรายการเดินบัญชีย้อนหลัง 3 เดือน หรือสำเนาบัญชีเงินฝาก หรือรายการเดินบัญชีย้อนหลัง 6 เดือน และสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคาร ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมนั้น ดอกเบี้ยค่าปรับค่าบริการและค่าธรรมเนียมใดๆ สูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปี และมีค่าอากรสแตมป์ 1 บาททุกๆเงินกู้ 2,000 บาท หรือเศษเงินกู้ 2,000 บาท สำหรับช่องทางการสมัครนั้นสามารถสมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ J-Mart J-Broker และ Singer ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะสำหรับการเบิกถอนเงินสดนั้น กรณีสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคล บริการโทรสั่งโอนเงินผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติ โดยสามารถทำรายการโทรสั่งเงินผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติได้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาทุกวันที่เบอร์ 1258 กด 1 สะดวกสบาย สามารถรับเงินได้ง่ายๆ ฟรีค่าธรรมเนียมในการโอนเงินเข้าบัญชี รวดเร็วทันใจรับเงินได้ใน 1 วันทำการถัดไป โอนเงินเข้าบัญชีได้ทุกธนาคาร ยกเว้นบัญชีธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธกส. ธนาคารออมสิน และธนาคารเกียรตินาคิน โดยขั้นตอนการทำรายการนั้น เพียงกดโทร 1258 แล้วกด 1 กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ระบบจะทำการส่งรหัส OTP ทาง SMS ไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ท่านได้ทำการลงทะเบียนไว้ ใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่ทำการลงทะเบียนไว้ โทรซ้ำอีกครั้งที่เบอร์ 1258 เพื่อใส่รหัส OTP โดยระบบจะแจ้งยอดเงินคงเหลือของท่าน โดยกดจำนวนเงินที่ท่านต้องการทำรายการสูงสุด 500,000 บาท และระบบจะทำการตรวจสอบจำนวนเงินที่ท่านทำรายการ หากยอดเงินคงเหลือเพียงพอ ระบบจะทวนรายการสั่งโอนเงินของท่าน จากนั้นกดยืนยันเพื่อทำรายการ โดยระบบจะยืนยันการทำรายการ แจ้งโอนเงินในวันทำการถัดไป และระบบจะทำการโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารของท่าน ในวันทำการถัดไปหลัง 6 โมงเย็นค่ะสำหรับช่องทางการจ่ายชำระนั้น ได้แก่เคาน์เตอร์ Jmart PayPoint เคาน์เตอร์เซอร์วิส Big C Tesco Lotus ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารทหารไทยธนาชาติ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา และธนาคาร CIMB ไทยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ